พีท เฮ้ยมันยกภูผาไปแล้ว พีท เดินไปไร เดิน เดี๋ยวลุกขึ้นใจเย็น
มาน้องเดี๋ยวพี่
มันอุ้มน้องมาแล้วเว้ย มันนี่ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
นี่
ใช่นี่นะ ไม่รู้ว่าแกน่า อยู่แถวนี้หรือเปล่านะท่านผู้ชม เพราะว่าตรงนี้เนี่ยหินเนี่ยเยอะมากเลยนะ เหมือนว่าจะมีถ้ำด้วยนะท่านผู้ชมนะ ไปพี่ลองหาดูดีๆเฮ้ยพีท เจอป่ะ
พี่ไว้อะไรนะ มันให้น้องนั่งเหรอพี่
ท่านผู้ชมฮะ ดูดิ เฮ้ย มันทำอะไรน้องวะเนี่ย เจอไหมท่านผู้ชม
ขึ้นไปดูดิ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับวันนี้พบกับผมเปาเดินสำรวจป่ากันอีกแล้วนะก็วันนี้ผมมากับน้องพีทและน้องภูผาด้วยนะฮะ
สวัสดีครับ
นี่นะก็วันนี้ผมจะพาน้องๆนะครับ ขึ้นไปเยี่ยมอาจารย์น้องต้นไผ่นะท่านผู้ชมนะก็ผมเนี่ยยังไม่เคยขึ้นไปเลยนะครับก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพาน้องภูผากับน้องพีทนะครับขึ้นไปเยี่ยมอาจารย์น้องต้นไผ่นะท่านผู้ชมนะก็วันนี้ผมไม่ได้ชวนน้องต้นไผ่มาด้วยนะท่านผู้ชมนะก็วันนี้น้องต้นไผ่เนี่ยอยู่กับ พ่อกับแม่ผมข้างล่างนะท่านผู้ชมนะก็ไม่ได้พามาด้วยนะครับน้องเนี่ยไม่อยากมานะท่านผู้ชมนะก็เดี๋ยววันนี้ผมได้เตรียม ขนมมาด้วยนะท่านผู้ชมนะในกระเป๋านะฮะนี่เลยนะท่านผู้ชมนะ นี่นะก็โอเคครับผมก็เดี๋ยวเราเนี่ยขึ้นไปกันเลยครับก็ก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนะครับก็ฝากคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและน้องๆเนี่ยได้ทำคลิปต่อไปนะท่านผู้ชมก็เดี๋ยวเราเนี่ยไปกันเลยครับไป นี่นะครับท่านผู้ชม ก็ตอนนี้ผมก็พาน้องๆเนี่ย เข้ามาได้ครึ่งทางแล้วนะท่านผู้ชมนะ ตอนนี้ก็ได้ขึ้นเนินมาแล้วนะครับ นี่นะเนินเนี่ยมันจะชันลงไปนะท่านผู้ชมนะ ก็ นี่นะ ไปค่อยๆเดิน ดูน้องด้วยพี่ นี่นะท่านผู้ชมนะ ใบไม้เนี่ยแห้งมากเลยนะท่านผู้ชมนะ แล้วมันหนาหนาด้วยนะท่านผู้ชม เนี่ยถ้าโดนไฟทีหนึ่งเนี่ยลามไปหมดเลยนะท่านผู้ชมนะ นี่นะอันตรายมากเลยนะครับ ตอนนี้ก็ปีนผามานะท่านผู้ชม ปีนยากนะ นี่นะ โอ้ คันขามากนะท่านผู้ชม ไปพีท เดินเข้าไปดีๆ ระวังนะ
ไปขึ้นมานะ
ไปแล้วท่านผู้ชม ไปพี่ไปเดินไปดีๆ ข้างบนนั้นก็จะเป็นหน้าผานะท่านผู้ชมนะ นู่นนะครับ ไปพี่เดินไป ไปดูน้องด้วยดูน้องดีๆ เดี๋ยวก็เลยเลยไปแฟะ เนี่ยท่านผู้ชม จะเจออยู่ข้างบนนู้นนะ นู่นนะ หน้าผานะท่านผู้ชมนะ ไป ป่าเนี่ยแห้งมากนะท่านผู้ชมนะ เพราะว่าแถวบ้านผมเนี่ยร้อนมากเลยนะท่านผู้ชม นี่นะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปข้างบนอีกสักพักหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ ก็เดี๋ยวก็จะถึงแล้วนะครับ เฮ้ยพีท ใครวะ มาดิ พีทระวังระวังใคร
ไม่รู้พี่
ท่านผู้ชมไหม นั่งนิ่งเลยนะ นี่นะ พี่ระวังระวังดูด้วย ใครวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันลุกอ่ะ พี่ระวังระวัง ดูนะท่านผู้ชม
พี่รู้จักปะ
ไม่รู้ที่ดู เฮ้ยพี่ดูน้องเนี่ยเร็ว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  ดูดูดู เฮ้ยถอยไปก่อนถอยไปก่อน เดี๋ยวท่านผู้ชม ไป ใคร เดี๋ยวท่านผู้ชม
เฮ้ยพี่
ท่าทางมันน่ะดุ อะไรพิษ
มันจะวิ่งเมื่อกี้
มันไปไหนหรอวะ ฮะ พิษ
ไม่รู้ดิ
มันไปไหนแล้ว ท่านผู้ชม ดูมันหายไปเลยนะ เฮ้ยพิษระวังตัวไว้
ออกมาก่อนพี่ออกมา
เดี๋ยวถอยตั้งหลักดูก่อน คุณผู้ชมไม่รู้ว่ามันไปไหนแล้วนะ หายไปเลยนะท่านผู้ชมดูดิ ไวมากเลยนะ
ว่ามันนี่
พิษถือไม้ไว้ด้วย พิษเอาถือไม้ไว้ด้วย พี่ถือมีดไว้ก่อน ตอนนี้มันหายไปแล้วท่านผู้ชมไม่รู้ว่ามันไปไหนแล้วนะครับ ระวังระวังถือไม้ไว้ ท่านผู้ชม ตอนนี้มันอยู่ไหนก็ไม่รู้นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยท่านผู้ชม เฮ้ย เฮ้ยมันตามผมมาเว้ยท่านผู้ชม พิษ พิษ เฮ้ยตอนนี้มันตามน้องพีทแล้วนะท่านผู้ชม พิษ พิษ เฮ้ย น้องพีทเป็นไรวะ พีท เฮ้ยมันยกภูผาไปแล้ว พีท เดินไปไร เดิน เดี๋ยวลุกขึ้นใจเย็น
มาน้องเดี๋ยวพี่
มันอุ้มน้องมาแล้วเว้ย มันนี่ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน ไปไรตะกี้นี่มันทำอะไรเอง
มันถามผม
มันผลักเองเหรอ
ใช่พี่
ดูมันอุ้มน้องไปแล้วท่านผู้ชม
มันว่ายใช่มันผลักผมกระเด็นแล้วพี่
โห
ไปพี่ไปช่วยน้องไปพี่
ไปไปไป เดี๋ยวตามไม่ทันนะท่านผู้ชม รีบ ไปช่วยน้องกันเลย ขนาดน้องพีชยังเอาไม่อยู่เลยนะท่านผู้ชมนะ ผมเนี่ยมาไม่ทันนะครับไม่รู้ว่าน้องพีชเนี่ย เกิดเหตุการณ์ยังไงนะท่านผู้ชมนะ ผมมาอีกทีก็น้องพีชเนี่ยล้มแล้วนะ ตะกี้นี่ไปไหนแล้วพิษ
ไหนวะ
ไปไหนละ
ไม่รู้
ทางนี้ป่ะ มันไปไหนแล้ววะพิษ
ไม่รู้เลย
เฮ้ยนู่นป่ะพิษใช่ไหม
ใช่ใช่พี่
คุณผู้ชมมันไปแล้ว พิษมาเร็ว ค่อยๆมา พิษ มันไปไหนแล้ว ตะกี้นี่พี่เห็นแถวๆนี้นะ น้องผู้ผ่าเนี่ย ก็ได้เดินไปฝั่งนี้นะทุกผู้ชมนะ ตะกี้นี่ผมเห็นไปแวบหนึ่งนะ โห เป็นไรพิษ
น้ำปัก
หนาวมา ระวังตัวด้วย โหต้นหนามนะทุกผู้ชมนะ นี่นะ ไปไปไปค่อยๆเดินไป โอ้ ตะกี้นี่เห็นเขาเนี่ยเดินมาฝั่งนี้นะทุกผู้ชมนะ เห็นเป็นรอยเท้าเลยนะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินตามรอยเท้าไปนะทุกผู้ชมนะ นี่นะทุกผู้ชมดูดิ มันเป็นรอยเนี่ยเดินขึ้นไปนะ เพชรค่อยๆดูรอยมันนะ เพราะมันจะมีรอยเท้าเดินนะทุกผู้ชม
นี่
ใช่ใช่ใช่นี่นะ ไม่รู้ว่าแกเนี่ยอยู่แถวนี้หรือเปล่านะทุกผู้ชม เพราะว่าตรงนี้เนี่ยหินเนี่ยเยอะมากเลยนะ เหมือนว่าจะมีถ้ำด้วยนะทุกผู้ชมนะ ไปพี่ลองหาดูดีๆเผื่อน้องเนี่ยอยู่แถวๆนี้นะ
รังอะไรวะพี่รังต่อพี่นะ รังมันเลย
ใช่ไหม ใช่หรือเปล่าไหน ไม่ใช่ทางต่อนะ มันน่าจะเป็นพวกปลวกนะทุกผู้ชมนะ นี่นะ นี่นะ เกาะกันนะครับ ไปพี่
ไอพี่ตามมาน้องไป
โอ้เหนื่อยมากเลยท่านผู้ชม ภูผา ภูผา เจอพิษ
ไม่เจอ
ลองเดินไปดูดิ ค่อยๆเดินไป เจอป่ะ
ไม่เจอ
เฮ้ยพิษ
เฮ้ย พี่มันว่าอะไรนะ
เจอป่ะ
มันให้น้องนั่งเหรอพี่
ท่านผู้ชมฮะ ดูดิ เฮ้ย มันทำอะไรน้องวะเนี่ย เจอไหมท่านผู้ชม
ขึ้นไปดูดิ
มันทำอะไรวะ พิษ พิษใจเย็นขึ้นไปดูดิ พี่ระวังตัวด้วย พี่ระวัง เพื่อนขึ้นเลย โอ้ พี่ระวัง เพื่อนขึ้นเลย ผู้มามานี่ เร็วเร็วเร็วมาพี่นี่มาเฮ้ยขึ้นจอเลย พี่มา ไป เป็นไงพี่
มันเจ็บแล้วพี่นะ
ไหน
ข้างบนอ่ะ
ท่านผู้ชมไหม นั่นนะ ดูดิ โอ้ผมนี่ยาวมากเลยนะ
ตอนมันทำเสร็จ
น่าจะเป็นสมิง น่าจะเป็นพวกสมิงป่านะพี่นะ
ตอนมันพนมมือเสร็จมันหัวเราะใส่น้องด้วย
ใช่เหรอ
ใช่
มันน่าจะ เป่า ของอะไรสักอย่างหนึ่งใส่น้องนะท่านผู้ชมนะ ผมว่าไม่น่าจะเป็นคนดีนะดูดิ น่ากลัวมากนะท่านผู้ชมดูดิ
พาไปเลยป่ะ เป็นไรป่ะ
ผู้พาไปเลยไหมดูดิ พ่อไม่มีละ เดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องพาน้องเนี่ย ไปเอามนต์จากตัวน้องเนี่ยออกนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมจะพาน้องเนี่ยไปหาอาจารย์ ต้นมันนะ นี่นะ เฮ้ย ดูดิ ไปพิษเดี๋ยวเราเนี่ยกลับกันเลยดีกว่า ดูท่าทางมันเนี่ย ไม่น่าจะใช่คนดีนะท่านผู้ชมนะ
เฮ้ยพี่น้องเป็นไรวะ
ฮะ
เฮ้ยน้องเป็นไรเนี่ย
น้องเป็นไร
ไม่รู้อยู่ดีก็วูบไปเลย
น้องวูบเหรอ
ใช่พี่
เฮ้ย ท่านผู้ชมครับ
ว้า ว้า
ผู้ผ่าเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ
ว้า
ว่า
ว้า ว่า
ว่า เฮ้ย ท่านผู้ชมดูดิ มันจ้องมาที่เราใหญ่เลยนะ ดูดิ มันจ้องมาแล้วมันหัวเราะด้วยนะครับ
ตัวร้อนจี้เลยนะพี่นะ ตัวโคตรร้อนเลยพี่
ตัวร้อนเหรอ
ลองตัวร้อนจัดเลย
ไปไปไปเดี๋ยวอุ้มน้องเนี่ยลงไปข้างล่างก่อน ไปไปไป ไปพี่ก็ค่อยเดินไปนะ ไป ไปค่อยๆอุ้มไปดีๆ มันยังอยู่ข้างบนนะท่านผู้ชมนะ ไปไปไปพิษ ไปไปไป เดี๋ยวเราเนี่ยรีบออกจากที่นี่ก่อนนะท่านผู้ชมนะ ไปพี่ค่อยๆเดินไป โหลำบากมากเลยนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะ ขอวางกล้องก่อนนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวช่วยน้องพีก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยเจอกันข้างล่างครับผม ไปพี่ไป เดี๋ยวเดินไปอีกหน่อยนึงไป โห ต้องเดินไปอีกข้างล่างนู่นเลยนะท่านผู้ชมนะ ไป ท่านผู้ชมครับ ก็ตอนนี้ผมกับน้องๆก็ได้เดินลงมาถึงที่ข้างล่างนะท่านผู้ชมนะ ก็ตอนนี้น้องภูผาเนี่ยยังไม่ฟื้นเลยนะท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวผมจะพาน้องภูผาเนี่ย ไปหาอาจารย์ต้นมันนะท่านผู้ชมนะ ก็เหมือนกับว่าน้องเนี่ยตัวเนี่ยร้อนจี่เลยนะท่านผู้ชมนะ น้องนี่ยังไม่ฟื้นเลยนะครับ ผมเรียกเท่าไหร่ก็ยังไม่ฟื้นเลยนะท่านผู้ชมนะ ก็อาการน้องเนี่ยน่าจะแย่มากเลยนะท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะพาน้องเนี่ยไปหาอาจารย์นะครับ ให้ไล่มนต์ดำเนี่ยออกจากตัวน้องนะท่านผู้ชมนะ นี่นะ โห ก็โอเคครับผม ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็ผมกับน้องๆเนี่ยขอลาเท่านี้ก่อนนะครับ ใครที่ชอบก็ฝากคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและน้องๆเนี่ยได้ทำคลิปต่อๆไปนะท่านผู้ชมนะ ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอลาเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะท่านผู้ชมนะ ก็เดี๋ยวผมจะรีบพาน้องเนี่ยไปหาอาจารย์ให้รีบเอาของจากตัวน้องเนี่ยออกเลยนะท่านผู้ชมนะ ไปพี่ไป